เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love 2.0 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาไกด์พูดถึงเรื่องของ Oracle Mirror นั่นเองนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนเนี่ยก็ยังแบบตัดสินใจไม่ถูกนะครับว่าตัวละครของเราเนี่ยจะใช้ Oracle Mirror อะไรดีนะครับแล้วก็ patch ปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นั้นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Oracle Mirror เนี่ยยังมีเพียงแค่ 2 ชนิดเท่านั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า Oracle Mirror คือตัวนี้นะฮะ นี่ฮะก็ยังมีแค่เป็นแบบ Attack Abstract กับ Defense Abstract นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูที่ Attack กันก่อนนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยเหมาะกับการใช้งานยังไงบ้างนะครับผมโอเคฮะเริ่มกันที่อันแรกนะครับผม Giant Axe นะครับตัวแรกเนี่ยก็คือจะ Damage to Dark Monster 15% นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าไม่ได้คุ้มมากนะครับมันไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าเป้าหมายที่เราเอาไปใช้ได้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ monster ธาตุมืดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพระทุบอย่างเงี้ยนะครับที่สามารถเปลี่ยนธาตุของเป้าหมายให้กลายเป็นธาตุมืดได้ตัวนี้ก็อาจจะดีนะครับและอีกอย่างเนี่ยมันไม่ต้องตีบวกด้วยนะครับตัวนี้ก็พระทุบน่าจะใช้งานได้คุ้มที่สุดนะครับผมต่อมาครับ Dragon Wing นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็น Damage to Dragon Monster นะครับผมบวก 15% นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเผ่ามังกรนั่นเองนะครับและเผ่ามังกรเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมีไม่เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่คุ้มที่จะทำเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันสามารถใช้ได้ทั้งกายภาพทั้งเวทเลยเพราะว่ามันเป็นเผ่านั่นเองนะครับต่อมานะครับ Storm Pike นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือสร้างความเสียหายต่อ monster ธาตุน้ำนั่นเองนะครับอันนี้ก็โอเคเหมือนกันนะครับกรณีที่เรามี wizard คอยเปลี่ยนธาตุอย่างเงี้ยอย่างเช่น Super Novice ที่เขาฮิตๆกันตอนนี้เนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่เพราะว่ามันก็ยังต้องพึ่งคนคอยเปลี่ยนธาตุนั่นเองนะครับต่อมาครับ Ruda Bow นะครับผมเมื่อใส่แล้วเนี่ยจะได้รับ skill heal level 10นะครับตัวนี้ก็รู้สึกเฉยๆนะครับเพราะว่า skill heal level 10เนี่ยมันก็ heal ได้ทีละเป้านะครับผมแล้วก็ ขึ้นอยู่กับค่า Holy Attack อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะฮะต่อมาครับผม Vaser Axe นะครับ Vaser Axe เนี่ยครับก็คือทำ damage ต่อ monster ขนาดกลางบวก 7% นั่นเองนะครับตัวนี้ก็สามารถใช้งานในเรื่องของการฟาร์มการอะไรได้นะครับนิดๆหน่อยๆแต่ก็แค่ 7% ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับต่อมา Slacker Hand Axe นะครับตัวนี้ก็จะทำ damage ต่อเผ่า Brute 15% นะครับ Animal ก็คือ Brute นั่นแหละนะครับตัวนี้ก็จะดีครับก็สามารถเอาไปใช้งานฟาร์มได้นะครับเพราะว่าเผ่า Brute ในเกมนี้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเวทแล้วก็กายภาพเลยนะครับผมอ่ะต่อไปนะฮะขวาน Wind Hammer นะครับตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมสำหรับคนที่เป็น Super Novice นะครับเพราะว่ามันบวก Wind Damage ไป 10% นะแล้วก็ Super Novice ส่วนใหญ่เนี่ย skill จะเป็นธาตุลมหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับ Super Novice สำหรับสายงบไม่เยอะนะฮะงบน้อยนะครับอย่างผมก็ใช้เหมือนกันนะครับก็ได้ Wind Damage บวก 10 ไปเลยนะครับต่อมาครับ Magical Fog Glass นะครับไม้แมวตัวนี้เนี่ยจะบวก damage ไร้ธาตุ 10% นะครับตัวนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเป็นพวกหุ่นระเบิดอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าหุ่นระเบิดเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีแบบไร้ธาตุนะครับหรือว่าจะเป็น Arm Cannon ของ Lightbringer ก็เหมือนกันนะครับก็จะช่วยให้ damage แรงขึ้นได้ในราคาที่ค่อนข้างประหยัดนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันไม่ต้องตีบวกนะฮะ ต่อไปนะฮะ Earth Attack บวก 10 นะฮะตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับกับพวกที่เป็น skill ธาตุดินทั้งหลายก็จะบวกไป 10% นะครับ Water Axe นะครับก็ damage ธาตุน้ำบวก 10% นะครับอันนี้แล้วแต่เลยครับว่า skill ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นธาตุอะไรเล่นอาชีพไหนอาชีพไหนมีธาตุดินแรงก็อาจจะใช้ Earth อาชีพไหนมีธาตุน้ำแรงก็ใช้ Water อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะ ส่วนต่อมานะครับผม Magic Yellow Fog Glass นะครับอันนี้จะเหมือนกันเหมือนกับ Magical Fog Glass เลยครับเพียงแค่ว่ามันเป็นคนละขั้นกันแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ข้ามไปนะครับต่อมานะครับดาบนะฮะดาบมีดทั้ง4ธาตุตัวนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแรงสุดในแต่ละธาตุเลยนะครับแต่ว่ามันจะต้องตีบวกด้วยนะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าเราไม่บวก15เนี่ยถ้าเราบวกแค่10เนี่ยมันก็จะเท่ากับพวกAxe Hammer อะไรพวกนี้นะพวก Wind Hammer Earth Axe อะไรพวกนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยดาบพวกนี้นะครับถ้าคุณจะไปสุดในด้านไหนเนี่ยคุณจะต้องตีบวก15นะครับเพราะว่าแต่ละบวกจะได้ damage ธาตุนั้นๆเนี่ย 1% นั่นเองนะครับถ้าบวก15ก็จะได้ 15% นะ ก็อันนี้แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆแบบเป็นสายธาตุไหนอย่างบางคนเล่นโลนินหรือเล่น Knight อย่างเงี้ยต้องการธาตุไฟแรงๆครับก็ Fire Knife ก็ได้นะครับผมก็สามารถใช้ได้นะฮะ ต่อมานะครับสำหรับคนที่ชอบตีบอสมากๆนะครับผม Punishing Guillotine นะครับตัวนี้นะฮะหอกบอสแต้ที่เขาเรียกกันนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเป็นสายแบบคลั่งไคล้ในการตีบอสนะครับชีวิตนี้ฉันจะตีบอสในเกมนี้อย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็จะค่อนข้างเหมาะนะครับเพราะว่ามันบวก damage ต่อบอส MVP โดยตรงเลยนะครับบวก5เนี่ยก็จะได้ 5% บวก10นะครับก็ได้อีก 10% บวก15ก็ได้อีก 15% รวมทั้งหมดเป็น 30% ต่อบอสนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับงบเพื่อนๆนะครับใครแบบว่างบไม่เยอะก็อาจจะใช้แค่บวก10ใครงบสูงหน่อยก็อาจจะจัดบวก15เลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าการใช้งานมันได้แค่บอสอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ต้องเลือกดีๆเหมาะสำหรับคนที่แบบบ้าล่าบอสจริงๆนะครับต่อไปนะครับผม Noble Cross นะครับตัวนี้ก็จะ damage ต่อพวก Undead 15% นะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้าง fix ไปหน่อยนะครับว่าเป็น Undead อย่างเดียวนะครับ อีกหนึ่งอันที่นิยมมากๆสำหรับคนที่เล่นพวก sniper นะครับก็คือ slash นั่นเองนะครับ slash เนี่ยจะเพิ่ม attack speed ให้เรา 5% นะครับแล้วก็ถ้าบวก 1 นะครับผมจะได้ auto attack damage 1% auto attack เนี่ยเป็นค่าที่ เพิ่มได้เยอะมากๆนะครับสำหรับพวก snipe ADL หรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า slash บวก 15 เนี่ยมันจะได้ auto attack 15% นะครับซึ่งก็สูงมากๆและ slash เนี่ยเป็นไอเทมที่ราคาไม่แพงครับเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่ drop จาก Orc Hero และ drop ง่ายมากๆนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับ Cross Staff นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Oracle Mirror ที่คนนิยมกันมากๆนะครับผมเพราะว่ามันจะเพิ่ม Healing นะครับ 4% ต่อการบวกนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับพวกสาย support ที่มี heal นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระจะเป็น Sage จะเป็นน้องแมว จะเป็น Paladin อะไรเงี้ยก็คือใช้ตัวนี้ได้นะครับ Cross Staff นะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเป็นพระเนี่ยก็คือห้ามถือ Cross Staff นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนคาถาเป็นคาถาถึก เพื่อที่จะใส่ Oracle Mirror เป็น Cross Staff ได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสนับ Claw นั่นเองนะครับแล้วสนับ Claw เนี่ยตัวนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่ามันเป็นสนับที่เพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์โดยตรงเลยนะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้เราแบบ Attack สูงขึ้นนะครับ Attack ยืนเมือง Attack อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็ใช้ได้หมด คือมันก็ damage แรงขึ้นในทุกด้านนั่นเองสำหรับสายกายภาพนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผม Heart Breaker นะครับ ตัวนี้จะเป็นขวานของ Doppelganger นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มค่า Critical นะครับ 15 นะครับ แล้วก็เมื่อบวก 5 บวก 10 บวก 15 ก็จะเพิ่ม Critical Damage ไปอีก 5% 10%แล้วก็ 15%นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับอาชีพที่ค่า Critical เนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับผมอย่างเช่นพวก Knight นะครับหรือว่านินจานะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดันค่า Critical ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เป้าหมายของเราเนี่ยกัน cri ของเราไม่ได้นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น Assassin ใส่อย่างเงี้ย Assassin นะค่า Critical มันเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ตัวนี้ไปอาจจะเห็นผลน้อยกว่าพวก Slash อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ ต่อไปครับขวานแม่ค้านะครับ ขวานแม่ค้าจะบวก int 1แล้วก็ ignore def 2นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะตีบวกได้ แต่ว่าในเกมเนี่ย มันเขียนว่ามันไม่ได้เขียนอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆตีบวกเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ ignore def 2%นะครับ ก็ใครขาดเจาะเกราะก็สามารถใช้ตัวขวานตัวนี้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่เพราะว่าเจาะเกราะเนี่ยหาจากข้างนอกเนี่ยง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ข้ามไปก็ได้นะครับ ต่อไปธนูบอสวัวนะครับเอเบรีโบนะครับ ตัวนี้จะบวก damage ต่อคนนะครับ ใครที่ชอบตีคนหนักๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ เจ้าธนูตัวนี้ก็จะเน้น damage ต่อคนเลย ก็คือตรงกันข้ามกับไอหอกบอสแซ่นะครับ หอกบอสแซ่ก็คือจะเน้นบอส อันนี้จะเน้นคนเป็นหลักนะครับผมอ่ะต่อมานะครับโอลินกาวนะครับโอลินกาวตัวนี้จะลด fix cast นะครับผม 15% นะครับ แต่ว่ามันลดน้อยมากนะ 15%คือน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นเป็นพวกสาย support อะไรพวกนี้สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าบาง skill เนี่ยมันก็จะมีหลอด fix cast อยู่แล้ว ตัวนี้ก็จะช่วยลดได้นิดนึง แล้วก็ทำให้ต่อ combo ของเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน Lich Staff นะครับ จะเป็นการลด variable cast time นะครับ ก็คือลดไล่ปกตินะครับ ก็คือเราสามารถที่จะยอมลดค่า DEX ลงมาเพื่อใส่ตัวนี้ไป แล้วมันจะทำให้ skill ของเราไร้หลอด ซึ่งไอ้พวกค่าไล่ค่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ละอาชีพมันก็ไม่เท่ากันเนาะ อันนี้เพื่อนๆก็อาจจะต้องไปคำนวณเองนะครับ ว่าเอ้ยถ้าเราเล่นอาชีพนี้ skill นี้ค่าลดไล่เราเนี่ยมันเท่านี้เราต้องอัพ DEX เท่าไหร่ หรือว่าถ้าเราอยากเอา DEX ออกเพื่อไปอัพ INT เพิ่มอะไรเงี้ย ก็สามารถลองคำนวณดูได้นะครับ แต่ส่วนตัวเชียร์โอลินกาวมากกว่านะครับ เพราะว่ามันลดเป็น fix cast เลยนะครับ ก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่าอาชีพของเพื่อนๆเนี่ยเป็นอาชีพที่มี fix cast หรือว่ามี variable cast time สูงหรือเปล่านะครับ ต่อไปดาบ Heaven หรือดาบ Holy Avenger นะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นตัวที่ เวลาตีปกติแล้วมีโอกาสออก Fallen Star นะครับผมคล้ายๆกับดาบดาวตกนั่นแหละนะครับ แต่ว่าระยะที่เราโจมตีเนี่ยต้องไม่เกิน 3 เมตรนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เฉยๆนะครับ ไม่ค่อยดีมาก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกสายฟาร์มสายอะไรอย่างนี้ก็อาจจะโอเค หรือว่าเอาไปลงพวก Oracle Mirror ไม่ใช่ Oracle Dungeon ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ถูกครับใช้งานได้นะ ลืมไปครับผมข้ามไปนิดนึงครับ Spirit Cleansing Dagger นะครับ อันนี้จะทำให้ตีเผ่า demon แรงขึ้น 15%นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับอาวุธที่ผ่านๆมาครับ ก็คือมัน fix แค่ demon อย่างเดียวนะครับ แต่ก็ดีตรงที่ว่ามันสามารถใช้กับเวทได้ด้วยนั่นเองครับ ต่อมาครับ Ivory Lance นะครับผมก็จะเป็น damage ต่อไร้ธาตุนะครับ ไร้ธาตุ monster ไร้ธาตุนะครับ 15%อันนี้ก็สามารถใช้งานเสริม damage ไปได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างโอเคนะ ในมุมมองผม เพราะว่าบางคนที่อาจจะเพิ่งเล่นนะครับทำ damage ต่อพวก monster ไร้ธาตุได้ยากเนี่ย คือตัวนี้จะช่วยได้เยอะนะครับ 15% นะ เพราะว่า monster ไร้ธาตุเนี่ยปกติเราไปแล้วเนี่ย คือเราไม่สามารถแบบกดธาตุอะไรเพื่อสู้กับมันได้นะครับ หรืออาจจะกดธาตุที่เราอวยพรเยอะสุดสู้กับมันได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วย boost damage ตรงๆไปเลย 15%นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมสมุดกรูมนะครับผมโอด book page ทองเนี่ย อันนี้ก็ดีสำหรับสายเวทมากนะครับ เพราะว่ามันจะบวก M Attack เปอร์เซ็นต์ไปเลยตามบวกที่เราได้เนาะ อันนี้สายเวทก็จะค่อนข้างครอบคลุมมากๆนะครับสำหรับสมุดตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้งานได้เลยนะครับผม Wizardry Staff นะครับ ตัวนี้ก็ทุกๆบวกเนี่ยจะได้ M Def Ignore นะ 2%นะครับผม ก็คือเจาะเกราะเวทนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สำหรับคนที่ขาดเจาะเกราะเวทครับผม ก็สามารถใช้เจ้าตัว Wizardry Staff ได้เลยนะครับผม ต่อมาครับผมก็คือมีดเพนครับ มีดเพนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าครับว่าเป็น Oracle Mirror ที่เพิ่มค่า pen ได้เยอะที่สุดนะครับ เพิ่มค่า pen หมายความว่าถ้าเราไปเจอคนที่มี Damage Reduct เยอะๆนะครับผม ไอตัว Knife ตัวเนี้ยมีดเพนตัวเนี้ยนะครับมันก็จะยิ่งเห็นผลมาก แต่ถ้าเกิดว่าเราสกัดตัวนี้เข้าไปแล้วเราไปตีตัวที่มันไม่มี damage reduct เลย หรือไม่มีการป้องกันอะไรตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะเห็นผลน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเทียบของ 2 ชิ้นเนี่ยเราต้องเทียบดีๆนะ เราต้องดูที่แบบเป้าหมายของเราด้วยนะครับ ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเกราะเยอะเกราะน้อยนะครับ เพราะว่าบางคน test แล้วเอ้ยมีดเพนแบบเอ้ยเห็นผลน้อยว่ะไปทำพวกสนับครอดีกว่าไหมได้ attack เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายด้วยนะครับ ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะทำมีดเพนเนี่ยก็เหมาะนะครับสำหรับคนที่จะเล่น PVP หรือว่าล่าบอสตัวสูงๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเทียบแบบ damage reduct น้อยๆเนี่ยมีดเพนอาจจะเห็นผลน้อยนะครับ ต่อมานะครับผม Heartbreaker อันนี้ก็พูดไปแล้วนะฮะอันนี้ข้ามไปเลยแล้วกันเนาะอ่ะต่อไปฮงลินซอสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะครับผมมีโอกาส 5%ไม่ใช่โจมตีปกติ โจมตีกายภาพนะครับ จะเป็นปกติหรือ skill ก็ได้นะครับ มีโอกาส 5%นะครับที่จะใช้ Meteor level 5นั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จริงๆแล้ว Meteor Storm level 5เนี่ยคือไม่ได้มีความแรงอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะต้องออกจากการโจมตีกายภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกอาชีพกายภาพแบบมันไม่ค่อยได้อัพ INT อยู่แล้วนะMeteor เลยก็จะเบานะครับ ก็อาจจะเอามาเพื่อ ทำให้เป้าหมายกระตุกอะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเอามาใช้งานเพื่อให้ Meteor แบบตูมตามแรงๆเหมือน Wizard เนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอน อีกอย่างมันเลเวลแค่ 5 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลูก Meteor ที่ลงมันก็จะไม่เท่ากับของพวก Wizard นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปครับ Dark Fire Sword นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราโจมตีปกติเนี่ยจะลด SP ของฝั่งตรงข้าม 60 แต้มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะกับพวกสายตีเร็วๆนะครับผมเพื่อให้ burn SP ของฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เป็นเหมาะกับพวกสาย PVP เป็นหลักนั่นเองนะครับ ก็สาย PVP ใช้พวกนี้จะดีนะ คือแบบยิงดูๆพวกสาย skill อ่ะมันก็จะไม่มี SP ใช้นะครับ ก็ป่วนดีเหมือนกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมทากาโร่อันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะStaff of Element Fusion นะครับ ตัวนี้ก็สำหรับสายเวทนะครับ ก็จะบวก skill damage ที่เป็น skill AOE นะครับ 7%นะครับ ตัวนี้ใช้ได้เฉพาะกับ skill AOE นะครับ ถ้าเกิดเป็นเศษแบบโบอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะไม่ส่งผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็น skill ที่ลงพื้นเป็นแบบเป็นหมู่อะไรพวกนี้นะครับ ถึงจะแรงขึ้นได้ 7%นั่นเองนะครับ Doom Slayer นะครับ Doom Slayer จะเป็น อุปกรณ์ที่เอาไว้บวกความเร็วในการโจมตีมากกว่านะครับ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่แล้วอาชีพที่ตีเร็วๆเนี่ยมันทำ Attack Speed ล้นได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยอาจจะมองข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า แทบจะทุกอาชีพอะครับที่เป็นสายตีเร็วสาย AA อะไรพวกนี้มันมียาเขียวมันมียา AGI มี buff ช่วยเยอะแยะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับผม Heaven Spear นะครับต่อมาอันนี้ค่อนข้างดีนะครับประหยัดด้วยนะครับเหมาะสำหรับพวกพระด้วยนะครับเพราะว่า Holy Attack บวก 10% ก็จะทำให้ heal แรงขึ้นด้วยนะฮะบางคนใช้คาถา heal อยู่แล้วสกัดคาถา heal ไม่ได้นะครับก็สามารถใช้ Heaven Spear บวก Holy Attack ไปได้นะครับ 10% เลยนะครับFire Axe นะครับทำไมมาลงอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะก็เพิ่ม damage ธาตุไฟ 10% นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับพวก Wizard Power Staff of Vitality นะครับ Unlimit Holy Avenger อันนี้ก็พูดไปหมดแล้วนะครับดาบ Ghost นะครับอันนี้ก็ damage ต่อ monster ธาตุผีบวก 15% นะอันนี้ก็ค่อนข้างเฉพาะทางไปนิดนึงนะครับ monster ธาตุผีเกมนี้ก็ยังไม่ได้เยอะมากแต่บอสก็มีประมาณ3ตัวนะครับที่เป็นธาตุผีแล้วก็โหดๆก็อาจจะเอาไปใช้ได้ถ้าเกิดใครที่แบบหินสกัดเหลือๆก็ลองใช้ดูได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าเอาไปทำพวกที่มันเป็นแบบ Attack หรือ M Attack อะไรตรงๆน่าจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็คาถางูแดงนะครับคาถางูแดงเนี่ยตัวนี้ก็จะลดการใช้ SP ได้ 15% นะครับอันนี้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่แบบไม่อยากใช้ SP เยอะหรือว่าทำใส่ลด SP 100% อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เพื่อให้ skill ของเราเนี่ยแบบไม่ต้องเสีย SP เลยนะครับ ต่อมาครับ Stick of Wicked True นะฮะตัวนี้ก็จะเพิ่มนะครับ M Pen นะครับก็อย่างที่ผมพูดไปเหมือนกับของมีดเพนนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเจอตัวที่มันมี M Damage Reduct เยอะๆนะครับไอตัวคาถาเนี้ยก็จะเพิ่มเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปยิงตัวที่มัน Reduct น้อยๆมันก็จะเห็นผลน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีสมุดกูมก็อาจจะดีกว่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราสกัดอะไรนะแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรายิงตัวอะไรด้วยนะครับแล้วก็เป้าหมายที่เรายิงเนี่ยมันมีค่า status ยังไงมันมีการป้องกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะต่อมาครับ Fang of Garm นะครับตัวนี้ก็ damage ต่อ monster ธาตุไฟ 15% นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับพวก monk นะครับผม monk เนี่ยเวลาจับแล้วเขาจะเปลี่ยนเกราะเป็นธาตุไฟได้นะครับถ้าเกิดว่าใส่มีดตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะต่อยพวกนั้นได้แรงขึ้นอีกนะครับ ในที่นี้ผมพูดถึงแบบเป้าหมายที่เป็นคนนะครับเพราะว่ามันจับบอสไม่ได้นะโอเคเนาะแล้วก็ Wing Staff นะครับอันนี้จะเหมาะกับพวก skill นะครับ skill แบบเป้าเดียวนะฮะ ก็จะทำให้มีโอกาส 20% ที่จะรีเลือดนะครับแล้วก็รี SP กลับมานั่นเองนะครับตัวนี้ก็เฉยๆนะครับเพราะว่ามันมีของกาชาที่อารมณ์คล้ายๆแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับอีกหนึ่งอย่างที่คนนิยมใช้กันมากเลยนะครับก็คือโฮเกเฮนรีไฟแฮมเมอร์นะครับค้อนทองตัวนี้นะครับที่ drop จากงูดำนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยเมื่อโจมตีเป้าหมายนะครับ ใช้ skill นะมีโอกาส 10% นะครับที่จะทำให้อาวุธและเกราะของเป้าหมายเนี่ยแตกนะครับ ก็คือมันก็จะเหมาะกับพวก สาย skill รัวๆอย่างเช่น snipe นะครับ snipe SP เนี่ยก็คือเวลายิงเนี่ยมันยิงเป็น skill อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของคนที่โดนยิงเนี่ยก็จะแตกรัวๆนะครับซึ่งมันจะแตกแค่2อย่างก็คืออาวุธกับ เสื้อนะครับ เสื้อแตกปุ๊บเนี่ย snipe มันก็ยิงแรงแล้วนะครับหรือว่าใช้ได้ทุกอาชีพเลยนะจริงๆไอคอนเนี่ยดีมากป่วนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเขาใส่หมวกป้องกันแตกอะไรเงี้ย ตรงนี้เราก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับโอเคฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของ Attack Abstract นะครับผมอันนี้ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับจริงๆมันก็ตามงบเราด้วยนะครับแล้วก็ตามแบบ เป้าหมายที่เราจะไปเล่นด้วยถ้าเราชอบตีบอสเราก็ไปใน way ของบอสถ้าเราชอบ PVP เราก็ไป way PVP ถ้าเราชอบลงดันถ้าเราชอบตีตัวไหนเป็นพิเศษหรือถ้าเราครอบคลุมหมดเลยก็ตามที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับอาจจะเป็น Attack M Attack M Pen Pen อะไรอย่างเงี้ยก็เลือกได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่บางอย่างก็ต้องดูดีๆนะโอเคฮะมาดูในส่วนของ Defense Abstract กันบ้างนะครับผมอันแรกนะครับ Green Steel Spike นะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือเพิ่ม Def 5% นะครับแล้วก็ M Def 5% นะครับแล้วก็ทุกๆตีบวกเนี่ยก็จะเพิ่ม Def กับ M Def อีก 1% นั่นหมายความว่าถ้าบวก 15เนี่ยก็คือจะได้ Def กับ M Def อย่างละ 20% นะครับซึ่งสูงมากๆตัวนี้นะครับจะเหมาะกับ Knight มากๆนะครับ Knight สาย AA เพราะว่ามันสามารถเอา M Def เนี่ยมาแปลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่เล่น Knight สาย AA นะครับแล้วแบบต้องการจะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกด้วย Defense Abstract เนี่ยก็คือสามารถใช้ตัว Green Steel Spike ได้เลยนะครับหรือว่า Cardo ก็ได้เพราะว่ามันเป็นของชิ้นเดียวกันนะครับต่อมานะครับผม Watcher Armor นะครับ Watcher Armor เนี่ยก็คือ จะบวกเลือด 5% นะครับแล้วก็เมื่อบวก 5 10 15 นะครับจะโดน crit damage เบาลงนะครับ 30% ถ้า 15 นะครับตัวนี้ก็จะเหมาะไว้สำหรับพวกตัว support นะครับน้องแมวเศษพระพาราเนี่ยเหมาะนะครับเวลาที่เราเจอพวกตัว crit แรงๆอย่างเช่น Assassin นะครับก็สามารถใช้ในการกันได้นะครับ แต่ว่ามันต้องตีบวกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำยากนิดนึงนะครับต่อมาครับ Duff Cape นะฮะ Duff Cape เนี่ยจะเป็นการกันโจมตีระยะไกลได้ 10% นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้โอเคนะครับค่อนข้างครอบคลุมแต่ก็ไม่ได้สุดมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบอาศัยงบประมาณน้อยเนี่ยใช้ตัวนี้ได้นะครับการโจมตีระยะไกลเนี่ยก็คือมันกันได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นยิงหมัดชุบโนพายุหรือ genetic ปายาหรือไนพ่นไฟอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นระยะไกลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลด damage ตรงนี้ 10% ได้นะครับหรือกัน snipe ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะต่อมานะครับ Oracle Mirror ฝั่ง Defense ที่คนใช้กันเยอะๆก็คือเสื้อแมงทองนะครับ เสื้อแมงทองเนี่ยก็คือมันไม่ต้องตีบวกอะไรเลยแค่ยัดเข้าไปเนี่ยคุณก็ได้การ stun กับการ freeze เนี่ยอย่างละ 50% นะครับนั่นหมายความว่าคุณก็ จะต้าน stun กับ freeze ได้แบบ 50 แล้วนะครับบวกกับถ้าเกิดใครมีแบบพวกการ์ดมังกรแดงอะไรเงี้ยกันอีก 50 การ freeze อีก 50เงี้ยมันก็จะช่วยให้การ freeze ของเราเป็น 100% แล้วก็ยังดันเพิ่มจากออฟแมวอะไรพวกนี้ได้อีกนะครับ ต่อมานะครับผม Saintly อันนี้ก็เหมือนกับตัว Green Steel เนาะก็คือเพิ่มเหมือนกันนะครับ มาดู Static Shield นะครับ Static Shield ก็กันธาตุนะครับ Wind Earth Water Fire Damage ลบ 10%นะครับ ก็เอาไว้กันพวก Slayer Wizard ได้ดีนะครับ เพราะว่ามันกันครบทุกธาตุเลยนะครับ แต่กันแค่ 10%เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ หักได้นิดหน่อยนะครับ ต่อมาอีกอันนึงที่นิยมนะครับก็คือ Dead Cat Armor หรือว่าเสื้อของ Drake นั่นเองนะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับผมก็จะสามารถกันใบนะครับกับการ stun ได้ 50% นะครับ อันนี้ก็ลองเลือกเอานะครับสำหรับคนที่จะสกัดพวก การสถานะเนี่ยก็ลองเลือกดูว่าจะเอาเป็นเสื้อแมงทองหรือเสื้อ Drake นะครับเพราะว่ามัน 2 ตัวนี้เนี่ยมันการ stun เหมือนกันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเรากลัว freeze หรือเรากลัวใบมากกว่ากันนะครับถ้าเกิดว่าเรากลัวใบจริงๆ เราก็ใส่พวกมาดุกกันไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนหัว หรือถ้าเรากลัว freeze อ่ะเราก็อาจจะใส่ม้าน้ำหรือว่าถ้าเกิดมัน freeze จากพวกการ์ดบอสอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเลือกสกัดเป็นเสื้อแมงทองนะครับ อันนี้ก็ลองดูครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ อยู่ตามยุคสมัยตาม meta ด้วยนะครับ บาง meta ก็ freeze มาแรง บาง meta ก็ไซเรนมาแรงนะครับ อันนี้ก็ต้องลองดูตาม meta ด้วยนะครับAngelic Protection นะครับ เสื้อ Angelic นะครับ ตัวนี้ก็คือเมื่อโดนโจมตีมีโอกาส 5%ที่จะได้รับ Assume Level 5 นะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่าแทบจะทุกตี้เนี่ยมีพระอยู่แล้วนะครับ อันนี้เขาก็ buff ให้ได้อยู่แล้วนะฮะ ต่อไปเสื้อหมาแดงนะครับ เสื้อหมาแดงกันคนนะครับ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือกันคน 5%นะครับ แล้วก็ทุกตีบวกกันคนอีก 1%นั่นหมายความว่าสูงสุดเนี่ยจะกันคนได้ถึง 20%เลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้สำหรับคนที่แบบบ้า PVP เป็นหลัก นะครับM Def Fairy นะครับผม อันนี้จะบวก 5%นะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่บวก1นะฮะ ก็คือจะบวกกันเวท 1%นั่นหมายความว่าจะได้ Magic Reduct ทั้งหมด 20%นะครับ M Def Fairy นะ ก็จริงๆ ช่วงนี้ใช้ M Def Fairy ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่า Slayer เนี่ย damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ลด damage ตรงนั้นได้นะครับDead Cat Cape นะครับ ตัวนี้จะบวก status ทุกอย่าง1นะครับ และทุกๆ ตีบวก 1 จะได้เลือดบวก 1%นะครับ นั่นหมายความว่าบวก 15 เนี่ยจะได้เลือดมาทั้งหมด 15%นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างนิยมมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบล่าบอสด้วยหุ่น หรือวาตาลุ เพราะว่ามันบวกเลือดไปอีกเนี่ย มันทำให้การระเบิดหุ่นอะไรพวกนี้แรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็พวกสาย support ก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าสามารถเอาไอ Dead Cat Cape เนี่ยมา Oracle Mirror ได้ เลือดของพวกเขาก็จะเยอะขึ้นอีก 15%ได้เลยนะครับ ก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะฮะ โดฟามิงโก Cape นะครับ ตัวนี้ก็จะโดน damage ไร้ธาตุนะครับ เบาลง 10%นะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับ meta มากกว่าครับ บางตอนที่แบบว่าพวกไร้ธาตุแรงๆ ตัวนี้ก็อาจจะช่วยได้แบบโดยตรงเลย แต่ว่าถ้าเกิดยุคไหนที่มันไม่มีแบบไร้ธาตุอะไรเงี้ย มันก็อาจจะช่วยได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ มันก็อารมณ์เหมือนใส่การ์ด Ghost อะไรแบบนั้นนะครับ ต่อมานะครับผมก็เมอร์ลินเมอร์ลินอันนี้ก็จะเหมือนกับดัฟเคปเนาะมันคืออันเดียวกันนะครับ Giant Armor Shield ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็นโล่ไอเนี่ยนะครับโล่ฮูกนะครับ ที่เหลือก็จะเหมือนเดิมหมดแล้วนะครับ จะเหลือเพียงแค่ Midgard Back นะครับ Midgard Back ก็จะตรงกันข้ามกับ MDef Fairy นะครับผมก็คือเพิ่มเป็น Damage Reduct 5%แล้วทุกๆบวก 1 ก็จะเพิ่มอีก 1%ก็สูงสุดก็จะกันได้ 20%นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าสำหรับฝั่ง Defense Abstract แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Damage ถ้าเป็น Knight เนี่ยก็จะแนะนำเป็นพวกหอกนะครับ หอกที่มันเพิ่ม MDef นะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบล่าบอสเป็นแบบพวกหุ่นวาตารุเนี่ยก็จะแนะนำเป็น Dead Cat Cape นะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่ม damage ได้ ที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรที่มันเพิ่ม damage โดยตรงได้นะครับถ้าเกิดเป็นสมมุติผมเป็นซุปโนแล้วผมเลือกอะไรดีนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราเล่น PVP ก็เลือกเป็นพวกกันสถานะก็ได้นะครับ หรือจะกันคนก็ได้ แต่ผมเชียร์ให้เลือกพวกกันสถานะนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย damage อ่ะมันเวอร์เวอร์กันอยู่แล้ว บางทีเรากันไปอาจจะกันได้ไม่เต็มที่นะ ถ้าเราไม่ทำกันสุดถูกไหมแต่ถ้าเราติดสถานะเนี่ยต่อให้เรา damage แรง เราเล่นไม่ได้มันก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างเชียร์เป็นพวกตัว damage นะ ผมค่อนข้างเชียร์เป็นพวกกันสถานะนะครับผมอันนี้ก็ลองดูนะครับ หรือใครมีความคิดเห็นที่เจ๋งกว่านี้แจ่มกว่านี้นะครับ ผมก็ลองเสนอกันเข้ามาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพูดในเรื่องของ Oracle Mirror นะครับฝั่ง Attack แล้วก็ Defense นั่นเองนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้ได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับผมถ้าใครเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ